สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางใน ยูทูบ และกระทั่งเพจครับกระผมใจหนุ่มท่อนคนบอกคนจากครับพี่น้อง วันนี้เดินทางมานะครับเดินทางมาดูเจ้าขุนทองของพี่วุฒินะครับ โอ้บอกว่าสี เงามาก เงามากเงาเพราะอะไรนะครับสีเป็นสีกากเพชรครับ ไม่ธรรมดา เผลอๆเอาเพชรจริงใส่ด้วยมั้งนี่ <laughs> โอ้ ปวดโพ่ครับพี่น้อง เอาสวยงามมากยืนคู่กันสองคันเลยตอนนี้ กำลังทำการแต่งนะครับ แล้วก็จะเอาออกคืนนี้ โอ้ข้างบนไม่เจอนะครับข้างบน อาจจะมากลางคืนนะครับมากลางคืน อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับในการ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดในการถ่ายให้ดู เพราะว่า มันกลางคืนนั่นแหละ <laughs> เอาทักทายนะครับทักทายทุกที่นะครับที่เข้ามาดูขอบคุณที่เข้ามาดูในช่องอุบลดั้มซิ่งครับกระผมใจหนุ่มท่อนก้อนบอกคนจากครับพี่น้อง มาดูสีก่อนโอ้ ที่ผมติดใจก็คือสีกากเพชรนะครับมันโดนไฟเนี่ยมันจะวิบวับวิบวับนะ ดูก่อน ไม่ธรรมดา ที่โดนล้อ ล้อก็พ่น กากเพชร ไฟกันชนพี่วุฒิยกได้ไหมครับนี่ กันชนเนี่ยยกได้ไหม
ยกไม่ได้
ยังไม่ได้ใช่ไหม ไม่เอากับไอ้จอยเมื่อวานนะ
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ทำไปตีได้ขั้นก่อน
ทำทีละขั้นก่อน
โอ้ตั้งหมื่นสี่เนาะ
เนี่ย ถ้ายกได้นี่ยังแจ๋วเลย
ถามว่าเพลงไหมผมทำได้แต่ว่ายังก่อน
นะ ยังก่อน อนาคตต่อไปคงจะยกนะครับ นี่กันชนแต่ว่ากันชนสวย กันชนสวยมาก สีก็ แปลก แปลกมากนะไม่ค่อยเจอนะรถดำสีนี้เป็น แนวของตัวเองอะ่ะ
ก็โทรศัพท์นี้มาถ่ายมาโน่
โอ้อิจ อิจฉาเดินนี้กัน
ช้าเลย
<laughs> เอ้าไม่รู้แล้ว <laughs> เอาเลยครับก็มาดูสีกันต่อนะอันนี้สามไม้ นะเหล็กข้างๆใส่สามไม้ข้างหลังก็ เพ้นอย่างดี ดั้มซิ่งดินด่วนนะครับตามสไตล์ตามแบบ ไม่ใช่ไม่ไม่ธรรมดา ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันยังพ่นเลย พ่นกากเพชรครับพี่น้องสีกากเพชรเลย โอ้ไม่ธรรมดาสีกากเพชรล้อ และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ธรรมดาที่ผมเห็นนะ สีกากเพชร แหนบ แหนบพี่น้องแหนบแหนบแหนบ แหนบยังพ่นกากเพชร <laughs> นี่คือ สิ่งที่แปลกนะครับสิ่งที่ไม่เหมือนใคร สิ่งที่บ่คือไผ รถดำเนี่ย ข้างหลังก็อาจจะกลางคืนนะเพ้นเสร็จแล้วทำรูปเสร็จแล้ว สวยงามมากรถดั้มพ์ซิ่งดินด่วนครับ คืนนี้ก็คงได้ ขี่ตามท้ายกันไปแหละ นะเดี๋ยว ใครจะขับคันไหนก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวตามกันไปนะครับ เราเหลือแค่ เก็บรายละเอียด นิดหน่อย ใช่ไหม ใช่ไหมน้องชาย
โอ้ไม่ชัดเลย
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยหรือเยอะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดเดียวนี่ลูกชายนะครับลูกชายพี่วุฒินะครับ <laughs>
ทำไมกล้องมันเละอยู่
พี่ยังไม่ลบก็ดิ ไม่ชัดเลย
เปลี่ยนทางไหม <laughs>
โอ้ย
เอาตรงนี้
เอาเลยครับดู คุณครูกับ พี่วุฒิกำลังจะทำการอัพ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
เอามันอันเดิมแล้วนี่
พี่ต้องลบก่อน
อ้าว
โอ้ยนี่กดกากบาทออกก่อน โอ้ย
เอาอีกก่อน สัก
สี่รอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 อีพึ่ง
เออ
ทำไม
เดี๋ยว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 ผมดูด้วย
เราจะมาเต้นด้วย
โอ้เดี๋ยวฟ้าผ่าเลยผมเต็มเลย
เอ้า
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
อันนี้สวยแล้วเหรอ เออเออเอาเลยเอาเอาเอา โอ้ขาเด่นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาของเราเนี่ย
ผิดที่มัน ผับไม่เปิดนะตอนนี้นะ
เปิดแล้ว
เอาละ
ใช่
เปิดแล้วครับ
ใช่ค่ะร้านเหล้าเปิดแล้ว
เอาตั้งชื่อเอา
<laughs> โอ้เปิดแล้ว
พี่วุฒิบอกจบเหตุต้องยอมใจ
<laughs> ย้อมใจก่อนนะ ต้องย้อมใจก่อนใช่ไหม
ทำใจยากเหลือเกิน ยอมกระเพาะ
<laughs> เมื่อกี้รีวิวรีวิวถึงไหนแล้วไม่รู้เลยจำไม่ได้แล้ว แต่ที่แน่ๆเนี่ยได้ ได้ดูคุณครูเต้นอ่ะ อ๋อ
ขาเด่นขาเด่น
ขาไม่ได้เด่น
<laughs> ขาเดิน
เห็นหลายคลิปแล้วแกไปเต้นอยู่แต่หน้ารถนี่ไม่งั้นก็อยู่แถวป่าตุ้ยป่าอะไรประมาณนี้เลย
ท่าไหนท่านี้ไหม
เฮ้ยก็
ท่าเดิม
ท่าเดิม
หนึ่งสอง
แค่นี้คนดูตั้งเกือบแสนแล้ว
ไหนทำให้ดูดิ เดี๋ยว
ไม่มีเพลงเต้นไม่ได้
เฮ้ยทำได้ดิ
ได้
เอาแล้วก็ร้องแบบในใจอ่ะแล้วเราก็แบบ เหมือนได้อยู่คนเดียวอ่ะ
เอานี่ไงเพลงมาแล้ว
มาแล้ว เออ โอ้
นี่แหละเพลงมาแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ไม่มีเพลงเลยไม่ได้อ้า
โอ้ โดนไปหนึ่งที
โดนไปหนึ่งดอก
มีรอยเท้าติดอยู่ด้วย
โอ้
โดนโดนไปหนึ่งทีไปกินเบียร์ก่อนพี่ <laughs> ยอมใจ
โอ้ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้จริงเลย ถ้าปิดนานมันก็เป็นธรรมดาเลยเนาะ
<laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
รุด สวัสดีครับ เอาเบียร์ฝากครับโอ้
โอ้
โอ้
ย
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
เอ๊ะเอาเลย
ฝากมาตำรวจ
สวัสดีครับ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 
เราจับเองดิ เขาเป็นตำรวจ
เฮ้
เนี่ยอันนี้มันมีม้า
นะ
มันเลี้ยงม้า
เหมือนกันกับหลวงพ่ออยู่วัดเมื่อวานใช่ไหม
โอ้ตกใจไง
ไปก่อนด้วย
ฮะพี่วุฒิเหมือนเหมือนกับหลวงพ่อเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปได้ยินเสียงไหมล่ะ
อะไรวุกองแกงกองแกงกองแกง เอาดูคุณครูเต้นไปนะครับ
ได้ยินอะไรก็เต้นไปหมดอ่ะเออ
อ่ะเขาปิดเพลง
เบอร์แล้ววะ
จะนอนหลับไหมวะเนี่ยคืนนี้
<laughs>
ร้อนทั้งคืนเลยผมว่าเนี่ย
นอนนอนอยู่ลุกลุกขึ้นมาเต้น
สะดุ้งเลยลุกฝันร้ายเลย ไม่ผิดซอก
ถึงไหนเราไม่รู้ รีวิว ก็คงจบแล้ว
ได้ยินไม่ได้
อ่าขอให้เพลงมาครับ คุณครูเต้นได้ทุก ทุกเพลงอ่ะ
เริ่มดีดแล้วดึกมาเริ่มดีด
ยัง
ร้อนด้วยน่ะอยู่ตรงที่เย็น
ผับ ผับปิดเป็นเหตุ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อนี่ก็ถ่ายคลิปอัพตัว
จังหวะ จังหวะนี้ก็ได้อยู่ <laughs> จังหวะนี้ได้อยู่ ได้ทุกจังหวะเลย
พี่อัน เปิดเพลงให้แกเต้นหน่อยดิเอาเอาสักคลิปหนึ่ง ติ๊กต็อก แล้วเอา แกจะเต้นให้เนี่ยเอา เป็นหนักแล้วเนี่ย
<laughs>
เอา
เอา
เพลงอะไรเนี่ย
เออ
เอาเดี๋ยวเสียอันเปิดเพลงให้ให้เต้นเอา
โอ้ปวดตับจริงๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
จากพันจะขึ้นไปเต้นบนนี้เลยนะ
เอา
โอ้โหอย่าเลย
จบไปครับกับการรีวิวเจ้าขุนทองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
บอกว่าไม่ได้อะไรเลยรีวิวชุดนี้
<laughs>